สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าว DMC News ประจำวันจันทร์ที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2555 ในวันนี้ดิฉันเกศกนกดวงพรมณฑลรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ ในช่วงแรกตอนนี้นะคะ เราไปติดตามและก็อนุโมทนาบุญกันนะคะ กับกิจกรรมดีๆ กับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา และการร่วมงานนะคะของศรัทธาสาธุชนค่ะ ในจังหวัดลพบุรีณศูนย์อบรมเยาวชนลพบุรีนะคะ ได้จัดพิธีถวายเทียนเข้าพรรษาและยารักษาโรค แด่คณะสงฆ์ในจังหวัดลพบุรีจำนวน 655 วัดค่ะ สำหรับพิธีกรรมเริ่มด้วยพระอาจารย์สมุยอดธงคุตจิตโต ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม กลั่นกายวาจาใจให้ใสบริสุทธิ์ พร้อมด้วยประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรทัศนี กัลยาณมิตรสุภสิทธิ์จางใจมนเป็นผู้แทนนำกล่าว ภาคบ่ายเป็นพิธีถวายเทียนเข้าพรรษาและยารักษาโรค แด่คณะสงฆ์ 655 วัดในจังหวัดลพบุรี ซึ่งในปีนี้ได้จัดขึ้นเป็นปีที่ 5 เป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนา 1 ปีมีเพียงครั้งเดียว โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชปริยสุทธี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเป็นประธานสงฆ์ พร้อมทั้งกล่าวว่าการที่สาธุชนได้มาถวายเทียนพรรษาในวันนี้ นับว่าเป็นบุญใหญ่ และเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่อดีต ซึ่งสมัยก่อนนั้น พระภิกษุสงฆ์ไม่มีไฟฟ้าใช้ ต้องใช้เทียนในการเรียนหนังสือและปฏิบัติศาสนกิจ และทุกคนที่มาถวายเทียน ถือเป็นการเจริญรอยตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากนั้นกัลยาณมิตรชัยยศเตชะทวีวัฒน์เป็นผู้แทนนำกล่าวอัญเชิญเทวดา กัลยาณมิตรดร.สุภชัยศรีสุภอักษร กัลยาณมิตรทัศนีจางใจมน เป็นผู้แทนพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีหลวงพ่อธรรมชโย กล่าวคำถวายเทียนพรรษาและยารักษาโรค พร้อมนำถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ กัลยาณมิตรสุวิทย์ กัลยาณมิตรศศินา และเด็กชายพอเพียงวิมุตตานนท์ได้นำกล่าวคำถวายรูปหล่อเหมือนพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร และถวายแด่ท่านประธานสงฆ์เป็นปฐมฤกษ์ กัลยาณมิตรปิยพงศ์ กัลยาณมิตรสุภสิทธิ์จางใจมน เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายจตุปัจจัยทยธรรม กัลยาณมิตรศศิธรโชคประสิทธิ์ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำอธิษฐานจิต คณะผู้แทนสาธุชนได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยทยธรรมแด่คณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกัน นอกจากนี้ภายในงาน พระครูปลัดวิจารณ์ธีรังกุโร หัวหน้าศูนย์อบรมเยาวชนลพบุรี เป็นประธานในการมอบทุนการศึกษาให้กับพระภิกษุสงฆ์จำนวน 3 รูป ประกอบด้วยพระครูปัญญาธรรมานุกูล วัดกกโก พระมหาคมสารญาณเมธี วัดชีแวะ และพระมหาเอกธรรมจารี วัดยวด จังหวัดลพบุรี ซึ่งทุนการศึกษาถือเป็นสิ่งสำคัญ และเป็นการให้กำลังใจแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ในการศึกษาคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากนั้นพระครูปลัดวิจารณ์ธีรังกุโร ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรม และกล่าวคำอธิษฐานจิต ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา คณะสงฆ์และคณะสาธุชนได้ร่วมกันปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน สร้างความปลื้มปิติให้กับทุกท่านที่เดินทางมาร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
วันนี้คณะท่านเจ้าภาพ ได้มีศรัทธา จะได้มาถวายเทียน แด่พระภิกษุสงฆ์ทั้งจังหวัดลพบุรี อันนี้ถือว่าเป็นบุญใหญ่ เป็นประเพณีที่มีมาแต่โบราณกาล สมัยก่อนนั้นไม่มีไฟฟ้าใช้ พระต้องอาศัยใช้เทียน ในการอ่านหนังสือในภาคกลางคืน เราก็ใช้เทียนนี่แหละเป็นแสงสว่าง และเรายังใช้มาจนถึงบัดนี้เดี๋ยวนี้ สังเกตว่าอย่างโต๊ะหมู่บูชาพระพุทธเจ้านั้นจะต้องมีธูปเทียนและดอกไม้ คือขาดเทียนไม่ได้ เพราะเทียนนั้นหมายถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หมายถึงพระธรรม และวินัย คือคำสอนและข้อปฏิบัติ ฉะนั้นญาติโยมมาถวายเทียนในวันนี้ ก็ได้ชื่อว่า เจริญรอย ตามคติที่มีมาแต่โบราณกาล ให้แสงสว่างแด่พระภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย จึงขออนุโมทนาบุญกุศลกันนี้ ขอให้ชีวิตของท่านจงสว่างไสวรุ่งโรจน์เหมือนแสงเทียน และมีความสุขความเจริญ หายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย มีแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วกันทุกๆท่านเทอญ
ค่ะวันนี้ก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญที่จังหวัดลพบุรีนะคะในการถวายเทียนพรรษารวมไปถึงยารักษาโรคให้กับพระภิกษุสงฆ์655 วัดทั่วทั้งจังหวัดลพบุรีนะคะซึ่งถือเป็นครั้งแรกนะคะที่ได้รวมพระภิกษุสงฆ์ในจังหวัดลพบุรีทั้งหมดเลยได้มาร่วมกิจกรรมงานบุญที่สำคัญนี้นะคะก็ปลื้มใจนะคะเพราะว่าเทียนนั้นได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าด้วยนะคะถึงธรรมวินัยของพระองค์ในเรื่องของข้อปฏิบัติก็ดีหรือว่าข้อห้ามต่างๆก็ดีที่ทำให้เราได้ไประลึกถึงนะคะในโอกาสนี้รวมไปถึงยารักษาโรคก็ทำให้พระภิกษุสงฆ์มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพื่อที่จะได้เผยแผ่พระพุทธศาสนาไปยังพุทธศาสนิกชนทุกๆคนมีกำลังกายกำลังใจที่จะเป็นเนื้อนาบุญให้กับทุกๆคนทั้งในพื้นที่จังหวัดลพบุรีเองแล้วก็ใกล้เคียงด้วยนะคะรวมไปถึงได้มีโอกาสวันนี้มาปล่อยสัตว์ด้วยทั้ง
ก็จริงๆก็มีโครงการอัญเชิญองค์หลวงปู่ สร้างหมู่บ้านปฏิบัติธรรมของศูนย์เยาวชนลพบุรีครับ บรรยากาศคึกคักมาก มีผู้นำบุญมาร่วมเยอะ แล้วก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านนะครับ ก็ทำให้ มันก็มาช่วยกันเป็นกำลังใจเป็นพลัง แล้วก็ มีปัจจัยด้วยนะครับมาช่วยทางด้าน หลวงพี่วิจารณ์ แล้วก็คณะสงฆ์ที่นี่ในการที่จะ บุกเบิกเผยแผ่พระพุทธศาสนาไป ให้ได้ทั่วทั้งจังหวัดลพบุรีจริงๆก็ ถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่
ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ ยิ่งใหญ่นะครับและเกิดบุญกุศลมหาศาลและเจ้าภาพในการถวายยารักษาโรคนะครับถวายเทียนเนี่ยก็คือพระเทพยานมหามุนีนะครับหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งอานิสงส์นี้นะก็ขอให้ท่านจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับมีกำลังใจอันยิ่งใหญ่เป็นมิ่งขวัญให้กับหมู่คณะลูกศิษย์ลูกหานะครับชาวพุทธทั่วโลกเนี่ยตราบไปนานเท่านานเลยนะครับ
ก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ความปลื้มปิติใจก็ต่อเนื่องกันเลยค่ะกับกิจกรรมงานบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมทะเลบุญได้จัดงานมุทิตาสักการะปริญญาธรรม 9 ประโยค เนื่องในโอกาสครบรอบ 12 ปีของการก่อตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมทะเลบุญค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมทะเลบุญนำโดยกัลยาณมิตรสุภาพรประณีตพลกลาง หัวหน้าภาคนครหลวง 3 ได้จัดงานมุทิตาสักการะปริญญาธรรม 9 ประโยค เนื่องในโอกาสครบรอบ 12 ปี การก่อตั้งศูนย์ปฏิบัติธรรมทะเลบุญ ณ อาคารโอเชียนทาวเวอร์ 1 กรุงเทพมหานคร โดยพิธีในช่วงเช้าเริ่มเวลา 9:30 น.พุทธศาสนิกชนผู้มีบุญกว่า 200 ท่าน ได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม โดยการนั่งสมาธิเพื่อกลั่นจิตใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ เพื่อรองรับบุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้น จากนั้นเวลา 10:45 น.พุทธศาสนิกชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้ร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารแด่คณะพระภิกษุสงฆ์จำนวน 69 รูป โดยมีคุณดำรงนวรัตโสภาส คุณวิภาเตชะอนุสรณ์นำกล่าวคำถวายภัตตาหาร จากนั้นในช่วงภาคบ่าย พุทธศาสนิกชนผู้มีบุญทุกท่าน ได้ร่วมกันถวายไทยธรรมและถวายเทียนพรรษา พร้อมด้วยหลอดไฟแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ โดยมีคุณจันทรรัตน์อุรพีพัฒนาพงศ์ คุณสมศรีคูวุฒิวัย นำกล่าวคำถวายไทยธรรม คุณเด่นพงษ์ชาวงศ์นำกล่าวคำถวายเทียนพรรษาและหลอดไฟ จากนั้นพระอาจารย์ได้เมตตาให้โอวาทแด่พุทธศาสนิกชน สร้างความปลื้มปิติให้กับทุกท่านเป็นอย่างยิ่ง สำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมทะเลบุญได้ก่อตั้งมาเป็นเวลา 12 ปีแล้ว และได้จัดปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีและวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา 18:30 น.ถึงเวลา 20:30 น.
นอกจากนี้ศูนย์ปฏิบัติธรรมทะเลบุญยังได้จัดกิจกรรมงานบุญและกิจกรรมทางด้านพระพุทธศาสนาอย่างตลอดต่อเนื่อง เพื่อให้พุทธศาสนิกชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงได้มาร่วมกิจกรรมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ
ปลื้มปิติและก็รู้สึกยินดีมากที่ได้มาร่วมบุญ กับทางชมรมนะครับ และก็กับทางภาคนครหลวง 3 เพราะว่าผมมาประจำทุกๆปีก็รู้สึกว่าประทับใจใน ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียว แล้วก็ความเป็น ใจบุญของกัลยาณมิตรทุกๆท่านที่มาร่วมบุญ พร้อมทั้ง พระภิกษุสงฆ์และพระอาจารย์ทุกท่านก็เป็นเนื้อนาบุญที่เป็นเลิศที่สุด เพราะฉะนั้นทางเรามาทำบุญก็รู้สึกมีความปิติยินดี แล้วก็ได้บุญไปเต็มๆเลย
นอกจากเราจะสั่งสมบุญบารมีให้กับตัวเองแล้วอะนะคะ ส่วนหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ เราจะรู้สึกเลยว่าชีวิตเราดีขึ้น ดีขึ้น อาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ย เราทำถูกเนื้อนาบุญอันประเสริฐอันเป็นเลิศ แล้วก็พอเรามาเห็นด้วยตาภาพที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นภาพที่ปิติ
เพราะฉะนั้นก็ยิ่งมาก็ยิ่งชอบ ว่าเป็น ธรรมกายที่ น่ามา สม่ำเสมอ ด้วยความศรัทธาแท้จริงนะคะ แล้วก็เต็มใจทำบุญอย่างที่สุดเลย และโดยมากจะไปบ้านคุณวิภาในวันศุกร์เพื่อปฏิบัติธรรม
แล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจมากนะคะที่เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมที่ อยู่กลางใจกลางเมืองใหญ่ๆ ซึ่งหายากนะคะที่ ใจกลางเมืองอันวุ่นวายเนี่ยจะมีศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วก็รวบรวมคน มานั่งสมาธิซึ่งถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่สุดนะคะของมนุษย์เท่าที่จะ พึงเกิดมาในโลกนี้ได้ค่ะ เราได้มานั่งปฏิบัติธรรมรวมกันเนี่ยทุกอาทิตย์ แล้วขณะนี้เป็นเวลาทั้งหมดถึง 11 ปีมาแล้วนะคะ ดิฉันรู้สึกปลาบปลื้มดีใจนะคะกับคนที่ได้มาปฏิบัติในที่แห่งนี้ แล้วก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะว่า ให้เราร่วมกันปฏิบัติธรรมในทุกๆที่ของประเทศไทยทั่วโลก แล้วเราก็จะได้นำบุญนี้เป็นบุญใหญ่ติดตัวข้ามภพข้ามชาติไปได้ค่ะ
ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาเข้าถึงธรรมนะคะ หลายๆท่านค่ะก็ได้รวมกลุ่มการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิเจริญภาวนานะคะ ดังเช่นจังหวัดปทุมธานีก็ได้จัดกิจกรรมดังกล่าวเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ พระอาจารย์จากศูนย์เผยแผ่ธรรมะสำนักเผยแผ่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้ไปนำสวดมนต์และเทศสอนให้กับสาธุชนที่มาร่วมปฏิบัติธรรมบ้านกัลยาณมิตร ณ ห้องประชุมปทุมชาติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี ภายใต้ชื่อโครงการสวดมนต์เข้าพรรษา ฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปี ซึ่งได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี และผู้นำบุญกลุ่มมหัศจรรย์แห่งบุญ ในการทำหน้าที่เชิญชวนสาธุชนบริเวณโดยรอบของเขตเทศบาลเมืองปทุมธานี มาร่วมกันสวดมนต์ ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นประจำกว่า 200 ท่าน ด้านคณะกัลยาณมิตรที่ทำหน้าที่เชิญชวนให้สาธุชนมาร่วมปฏิบัติธรรม ได้กล่าวกับทีมข่าวว่า จะเห็นได้ว่าปัจจุบันชาวพุทธได้ให้ความสำคัญในการปฏิบัติธรรมและฟังธรรมะเพิ่มมากขึ้น เพราะเมื่อทุกคนได้มาสวดมนต์และปฏิบัติธรรมร่วมกันแล้ว ก็ทำให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นมากมาย และเป็นการฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม เป็นการปลูกจิตสำนึกในการทำความดีร่วมกันในช่วงเข้าพรรษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งในปีพุทธชยันตี 2,600 ปี ซึ่งจะมีการจัดสวดมนต์ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 18 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกา ณ ห้องประชุมปทุมชาติ องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีค่ะ ไปต่อกันที่กิจกรรมของเยาวชนคนรุ่นใหม่นะคะ ซึ่งทางองค์การคนรุ่นใหม่เพื่อสันติภาพก็ได้จัดพิธีเปิดงาน Peace Stand Up Season 2 ค่ะ เพื่อให้นิสิตนักศึกษานั้นได้พัฒนาตนเองในด้านความคิดสร้างสรรค์ค่ะ องค์การคนรุ่นใหม่เพื่อสันติภาพหรือ Peace Gen ร่วมกับชมรมในเครือข่ายกว่า 33 สถาบันการศึกษา มูลนิธิไทยคม และสยามพารากอน ได้จัดพิธีเปิดงาน Peace Stand Up Season 2 ณ ไลฟ์สไตล์ฮอลล์ชั้น 2 ศูนย์การค้าสยามพารากอน กรุงเทพมหานคร โดยได้รับเกียรติจากนายสมเกียรติสรรำ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดงาน โดยภายในงานได้มีพิธีรับรางวัลสมุดบันทึกความดี กิจกรรม You Can Do It ค้นหาอนาคต ค้นพบตัวเอง ผ่าน DISC โดยมูลนิธิไทยคม กิจกรรมการแสดงผลงานประกวดถ่ายภาพการทำความดี จัดกิจกรรมการบรรยาย กิจกรรมพิเศษในแต่ละวัน Pass the Love Forward Pass the Love for Me Music for Peace จัดบูธกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตเป็นต้น โดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเพื่อให้นิสิตนักศึกษาได้พัฒนาตนเองในด้านความคิดสร้างสรรค์ การบริหารชีวิต การพัฒนาตนเอง รวมทั้งคุณธรรมและการยกระดับจิตใจผ่านการทำความดี My Me และ World โดยทำกิจกรรมควบคู่ไปกับการเรียน ซึ่งกิจกรรมที่จัดขึ้นนั้น จะช่วยให้น้องๆได้สั่งสมประสบการณ์ในการทำงาน รู้จักวิธีการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการทำกิจกรรม รวมทั้งรู้จักการทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยค่ะ
ผมอยากขอบคุณนะครับผู้จัดแล้วก็มูลนิธิไทยคมแล้วมีหน่วยงานอีกหลายหน่วยไม่ว่าพารากอน ที่ให้สถานที่ ให้โอกาสได้เด็กเยาวชนได้มาแสดงออก เพราะฉะนั้นแล้วถ้าผู้ใหญ่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้า ให้โอกาสเยาวชน ในการแสดงออกทำกิจกรรม ไม่ใช่การเข้ามาพารากอนนี้มาช้อปปิ้งมาเที่ยวแต่เขาสามารถแสวงหาความรู้สร้างกิจกรรมได้ผมอยากให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ว่าเซ็นทรัลหรือว่าไม่ หลายที่เนี่ยต้องให้โอกาสเด็กเยาวชน นะครับโดยเฉพาะพีเจนเนี่ยเป็นโครงการที่เกี่ยวกับเสรีภาพสันติภาพหรือความเป็นผู้ให้ด้านคุณธรรม ถ้าเราทำให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นในจิตใจของเยาวชนและประชาชนทั่วไปแล้วเนี่ย บ้านเมืองเราเนี่ยก็จะอยู่ด้วยความรู้สึกปรองดองรู้สึกเป็นผู้ให้ต่อกันและกัน
ก็สำหรับความรู้สึกที่ได้มาร่วมงานมอบรางวัล Peace Stand Up Season 2 ในครั้งนี้ครับก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็มีกำลังใจในการทำกิจกรรมความดีเพื่อสังคมขึ้นอย่างมากเลยครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีนักศึกษากว่า 33 สถาบันมาร่วมกันแสดงความยินดีในครั้งนี้นะครับก็ เห็นภาพวันนี้ก็มีกำลังใจแหละครับแล้วก็อยากจะกลับไปทำกิจกรรมต่อ
สำหรับโครงการนี้เนี่ยต้องขอชื่นชมน้องๆนิสิตนักศึกษานะครับ โดยเฉพาะที่เป็นสมาชิกของพีเจนนะครับ ที่ได้มาจัดงานครั้งนี้ที่สยามพารากอน ถือเป็นโครงการที่ดีนะครับ เพราะว่านิสิตนักศึกษาสมัยใหม่เนี่ยบางครั้งเรานึกถึงแต่ตัวเองมากจนเกินไป งานนี้เนี่ยสะท้อนให้เห็นว่ามีน้องอีกจำนวนมากเลยนะครับ ที่มีจิตอาสาแล้วก็อยากจะเห็นสันติภาพเกิดขึ้น จึงได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ ก็ถือเป็นกิจกรรมหนึ่งที่น่าชื่นชมครับ
ทางด้านศูนย์เผยแผ่ธรรมะสำนักเผยแผ่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีก็ได้ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอาชีวศึกษาโดยจัดโครงการอบรมปฏิบัติธรรมนำชีวิตพัฒนาประสบการณ์นักเรียนนักศึกษาจากอาชีวศึกษาค่ะ น้องๆนักเรียนจากวิทยาลัยเทคนิคปทุมธานีและวิทยาลัยสารพัดช่างสมุทรปราการได้เข้าร่วมโครงการอบรมปฏิบัติธรรมนำชีวิตพัฒนาประสบการณ์นักเรียนนักศึกษาจากอาชีวศึกษาซึ่งเป็นโครงการความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและวัดพระธรรมกายโดยมีศูนย์เผยแผ่ธรรมะสำนักเผยแผ่เป็นผู้ดูแลโครงการดังกล่าว เพื่อที่จะพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักศึกษาอาชีวศึกษา และเพื่อแก้ปัญหาเยาวชนก่อการทะเลาะวิวาทกันจึงได้จัดให้มีการอบรมจำนวน 5 รุ่นโดยรุ่นนี้เป็นรุ่นที่ 2 ซึ่งจะจัดขึ้นณค่ายนวภพ โดยตลอดการอบรมนักเรียนจะได้เรียนรู้ความรู้พื้นฐานของชาวพุทธด้วยการทำทานรักษาศีลและการสวดมนต์ทำวัดเช้าวัดเย็นเจริญสมาธิภาวนา นอกจากนี้ยังได้ฟังธรรมเรื่องกฎแห่งกรรมและพระคุณมารดาบิดา รวมถึงกิจกรรมฐาน Walk Rally ซึ่งตลอดการอบรมน้องๆได้เข้าร่วมกิจกรรมอย่างสนุกสนานพร้อมทั้งได้หลักในการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่า ด้านน้องๆที่เข้าอบรมในครั้งนี้ต่างกล่าวว่าได้รับความรู้มากมายจากการอบรม โดยเฉพาะความรู้ในเรื่องธรรมะ ซึ่งก่อนที่จะเข้าการอบรมเคยคิดว่าธรรมะนั้นเป็นเรื่องที่น่าเบื่อและไม่น่าสนใจ แต่เมื่อได้มาเรียนรู้จากพระอาจารย์ ก็ทำให้ทราบว่าธรรมะเป็นเรื่องที่ดีและน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง พร้อมทั้งตั้งใจจะนำความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันต่อไปด้วยค่ะ ในช่วงนี้นะคะก็มีข่าวดีค่ะสำหรับน้องๆเยาวชนนะคะ จะได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมปิดภาคเรียนที่ใกล้จะถึงนี้ มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งค่ะกับโครงการสามเณรยุวชนรอบวัดรุ่นที่ 4 ซึ่งจะจัดอบรมนะคะในช่วงวันที่ 7 ถึงวันที่ 20 ตุลาคมที่จะถึงนี้ค่ะ รับสมัครตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสำหรับน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 อายุไม่เกิน 15 ปีนะคะ ก็ขอเรียนเชิญเลยค่ะ และสอบท่องคำขานนาคในวันอาทิตย์ที่ 26 สิงหาคม อาทิตย์ที่ 2 และ 9 กันยายนค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0834433000 และ 0880117899 ค่ะ ในวันนี้ก็หมดเวลาของ DMC News แล้วนะคะ ดิฉันเกศกนกดวงพรมณฑลพร้อมทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ